สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานบ้านเราหน่อยครับยโสธร เขาวังยโสธร เมื่อแรงพ่อกันบ้านหนองช้างใหญ่ครับผมอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อนี้งานบ่ไกลครับเจ็ดสิบกิโลพี่น้อง โอ้ยแต่แดด อัศจรรย์เลยครับแดดสามโมง ยางตายออกกันเลยครับ เบิ้งขอต่อตีนเปียเด้อไอ้นั่นตะบอง ตะบอง สาดพังดิสาดขาดเดี๋ย เอาขึ้นรถไปไว้นั่งเอาไปนั่งหมดละ อ้าวหมานอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้มันนี่หลายละ เออเอา บางอย่างเอฟซี
เฮ้ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเลย
อันไหนอันไหน
น้องดำน้องดำ ไม่เห็นเสียงคือจิ้งกันตี้เลย
ลงไปนั่นมิดพอดีเลยนั่นน่ะ
หัวเขาแล้วแทงด่างผมไม่พันแม่
ที่จริงมันไม่ได้ตั้งใจเอาหัวเข้าเด้ แทงดักไง
ว่ามันเป็นตู้ๆนะ
อะไรโอ้ยไอเฮีย เนี่ยแต่เนี้ยล่างจานนี่ครับ ทีมงานครับ เฮ็ดกันเป็นทีมครับผม อาจารย์นกคุมครับ เนี่ยใครมาเฮ็ดกับเขา หมู่คนอื่นก็เก็บของทาครับ โอ้ได้สี่สอบหาสอบแล้วมันๆครับ เข้าใกล้ อิ่มได้โดนเติบนี่ครับ อุ่นกับข้าวครัวเมื่อคืนน้ำ เรียบร้อย ทอดตื้มอีก ตอนสองตอนก็พอแล้วมั้ง มันที่กินบ่เบิดมันที่ยากอะนะ เนาะ
ก็ผมมาใส่เลย
เอาอหย่างก็
ก็ได้แหละผมมาใส่
เออเอาแค่นั้นล่ะ
เออ
มันที่สวยงานเท่าน้ำหน้า
ไง เอาปากไปเห็นเขาจะเห็นปุ๊บเลย
คนมีติ
โอ้มันสนุกสนุกอะไรเวลาเราปาดกลุยมันขึ้นเนี่ยมันก็บางนะมันเฮ็ดยากเนี่ย
อ๋อ
ว่าเฮ็ดเองเฮ็ดเองมันกลุยแล้วมันมันทอดยากมันยากก็ไปจุกไง
อืม
บางบางมันคุ้มกินกินกันด้วย ปาดเฮ็ดเสียงยาก นะจ๊ะ ที่บอกใคร
อืม
ถ้าคิดออกมาแล้ว
ตะกี้นี่อยู่บ้านนี่ได้เสียกันบ่หน่อยนี่เนี่ย บ่ต้องซื้อไง
โอ้น่ะ
เอาก้านกล้วยมาว่างว่าล่ะ
คนท่าเดียว
ผู้หนึ่งอยู่ทางสินใช่บ่ล่ะ จุดมันนี่ตกนี้ตกบ่ไกลตกปากรถเป็นบ่ล่ะ
เอา น้ำมาล้างด้วยพ่อ
จุดทั้งถนนเนี่ย
อ่าเขาแดดใกล้สุดเตี่ย
ลงกันตาละบาทผู้ใดไกลได้กินแล้วเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าคันออกเส้นทางก็เสียได้ประเทศเนี่ยต้องพอจุดน้ำทางเนาะให้มันแล่นน้ำทางอย่างเดียวเลย
<laughs> อ่า
เอาก้านกล้วยว่าง
น้ำบอกพี่น้ำ ล้างอะไร
น้ำต้องเปิดฟังพุ่นละ
ล้าง ล้างหอมอีกบาทนึง
เนี่ยคันนี้ล่างซ้ำล่างหอมนะน้ำขวดอยูนินก็มีแต่งไหนก็ต้องเอาน้ำมาใส่กินนึกเอา
เออเดี๋ยว จ้า
ไอ้พอเปิดรถ
ไม่มีไฟมา
เอ๊ะเหล็กไฟก็มีเจ้าล่ะ
ไม่น้อยไม่ใช่เอาแบบน้อย
แล้วล้างไปไหนวะ
เออเออกระติกเขาร้านกระติกไงได้ร้าน เออเชียน เอาน้ำแข็งก่อน โอ้ไก่สำนีบ่อาบน้ำดอกไว้เฮ้ เล่นไปเฝ้า
บ่
ไปเฝ้า ตั้งดีกว่า ลงของถ่าตะอ้วนเลยตะอ้วนเปลี่ยนอย่างแป๊บเดียว
รถไปยังอีกว่าไปว่า
ยางระเบิดครับ
บ่ขึ้นกับไปเหรอแม่นติ
ไปเมื่อ ฮะ
บ่ขึ้นกับไปเหรอแม่น
ไปแล้วครับร้านปิดไปเลย
เอารถหนักไปยุ่นมั้ง
กะแล่นเฟี้ยๆไปแล้วครับ
มันหลายมันใหม่ ว่ามาใส่
ผู้ใดที่อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าก็ไปครับแต่แบบอันนั้นพวกผมแล้วแต่เช้าแล้ว ตื่นมาตีห้ากว่าก็ ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วครับ รอแต่กินข้าวแล้วก็เดินทางเลยครับ โอ้ขนาดสามโมงเนาะแดดไหมกระดอกกระเดียแล้วปะ ฮอดพุ่นก็ประมาณสิบโมงหน่อยๆลงของสิบโมงครึ่ง แล้วก็ที่ประมาณบ่ายโมงพอดี ได้หอม
มาแล้วเนี่ย
เอาแจ่วอันเก่าเตี่ยหรือคนใหม่
เกี่ยวบ่ได้ขนเด้อ
ฮะ
เกี่ยวบ่ได้ขนเด้อเกี่ยวกิน
เอาคนน้ำจิ้มอันพริกผงก็ได้ด้วยมันเลยพริกผงธรรมดาไปเลย
นั่นล่ะบอกให้มัน เห็นเลย ไอ้บอกหีบอกค่าทางด่วนแน่มาท่าน มันไม่ตังซื้อเขา
ให้มันไปแต่เมื่อวานแล้ว มึงถามมันยัง
บอก
อ้าว
มันก็บอกว่าเอาน้ำไอ้แต่ละ
แล้ว บอกเมื่อไหร่
ว่าไงเนี่ย
เอาบอกมันเบื้องโทรศัพท์มันยังไงน่ะ
มันมั่วเลยผม
สมองบ่เหลือแล้วต้นน่ะ
ผมบอกว่ามึงไปบอกเองรถสนุกผมมากที่แล้ว
บอกบอกมันเบื้องโทรศัพท์มันด้วยมันย้ำนั่นมันเบื้องอหย่างเนี่ยตอนเนี้ยมีแนวมีประโยชน์บ่
บอก มึงหนักกู
คุมทอดเท่เดียวเลยติน่ะ
เงี้ย
หามเอ้ย ไอ้กินฟูๆแซ่บๆ
ไปค้างอ้าอ้าอ้าเลยเนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้สัน